สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวที่หลายคนกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคนละครึ่งเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ซึ่งถือเป็นมาตรการสำคัญที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีตั้งใจนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง เพื่อช่วยกระตุ้นกำลังซื้อ และประคองเศรษฐกิจของประเทศในช่วงโค้งสุดท้ายของปี คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ ก็คือคนละครึ่งรอบใหม่นี้จะเริ่มเมื่อไหร่ และจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนกันแน่ ล่าสุดนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า การเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ จะขึ้นอยู่กับการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา หากการแถลงนโยบายเกิดขึ้นได้ก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดปีงบประมาณ รัฐบาลก็พร้อมจะเดินหน้าและสามารถเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการได้ทันที ซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ นั่นหมายความว่าประชาชนอาจจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แล้วสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้าง จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาแนวคิดเบื้องต้นของโครงการคนละครึ่งเวอร์ชั่นใหม่ มีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายด้านเลยทีเดียวครับ หนึ่ง สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐบาลมีแผนจะเติมเงินเพิ่ม หรือที่เรียกว่า top up ให้ผู้ถือบัตรได้วงเงินรวม หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิมที่ได้รับเพียง สามร้อย บาท รัฐบาลจะเติมให้อีก เจ็ดร้อย บาท เพื่อให้สามารถนำไปใช้จ่ายผ่านแอปถุงเงินกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สอง สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษี โดยเฉพาะผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติม อาจเพิ่มวงเงินเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน ซึ่งมากกว่าที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการได้รับ แนวทางนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพยายามขยายประโยชน์ ให้ครอบคลุมทั้งกลุ่มฐานราก และกลุ่มที่อยู่ในระบบภาษีไปพร้อมกัน สาม วงเงินใช้จ่ายต่อวัน ที่ผ่านมาจำกัดไว้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน แต่ภาคเอกชนได้เสนอให้เพิ่มเป็น สองร้อย บาทต่อวัน เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้น และเพื่อให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้มากยิ่งขึ้น สี่ ความสะดวกในการใช้งาน ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน จะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพียงแค่กดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถกลับมาใช้สิทธิ์ได้เลย ส่วนผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมต้องลงทะเบียนใหม่ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลก็เตรียมระบบออฟไลน์ไว้รองรับเช่นกันครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เงื่อนไขหลักๆยังคงคล้ายเดิมได้แก่ ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ต้องมีสัญชาติไทย และมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน แต่มีข่าวดีเพิ่มเติม รัฐบาลกำลังพิจารณาขยายสิทธิ์ให้กับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการใช้สิทธิ์ครั้งนี้ด้วย วิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เมื่อได้รับสิทธิ์แล้ววิธีการใช้งานก็ไม่ซับซ้อนครับ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง สแกนจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะเชื่อมโยงกับระบบแอปถุงเงินของร้านค้า เป็นรูปแบบการแบ่งจ่ายครึ่งต่อครึ่งระหว่างประชาชนกับรัฐบาลเหมือนเช่นที่ผ่านมา สรุปภาพรวมทั้งหมด โครงการคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวอร์ชัน สอง ศูนย์ จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายคนรอคอย ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้เสียภาษีหรือประชาชนทั่วไป ต่างก็รอคอย